ปฏิทินเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกามีความสำคัญกับการเทรดอย่างไร มาทำความรู้จักกับข้อมูลสำคัญสำหรับการเทรด รวมถึงวิธีเทรด โดยอาศัยข่าวจากปฏิทินเศรษฐกิจของสหรัฐ ซึ่งประกอบไปด้วยข้อมูลหลายอย่างที่มีผลต่อการเทรดแตกต่างกันไปที่สำคัญ เราจะพาท่านไปทำความรู้จักกับตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจ ปฏิทินเศรษฐกิจของสหรัฐเป็นหนึ่งในประเภทปฏิทินแสดงข้อมูลทางการเงินที่คอยแจ้งวันที่จะมีการประกาศข้อมูลและตัวเลขทางเศรษฐกิจ ตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจแต่ละชนิดอาจมีความสำคัญมากน้อยไม่เท่ากัน ก่อนที่ท่านจะเริ่มเทรดในตลาด Forex แบบจริงจังเราขอแนะนำให้ท่านลองติดตามปฏิทินเศรษฐกิจของสหรัฐเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับการเทรดของท่าน ด้วยการติดตามการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจที่สำคัญ ซึ่งจะมีผลต่อการเทรดของท่านเป็นอย่างมาก ยิ่งถ้าท่านกำลังเทรดคู่เงินของ ยู เอส ดี อยู่แล้ว และก็ท่านยิ่งไม่ควรมองข้ามปฏิทินเศรษฐกิจของสหรัฐเลย ข้อมูลทางเศรษฐกิจนั้นแบ่งออกได้เป็นหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการอัปเดตรายวัน การประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจ การเผยแพร่ข่าวการเมือง และเหตุการณ์สำคัญอื่น ๆ ที่จะมีผลในการเปลี่ยนแปลงสภาวะเศรษฐกิจและสังคมของสหรัฐในระดับกว้าง และก็แน่นอนว่าจะส่งผลกระทบต่อการลงทุนในตลาด Forex ด้วยเช่นกัน ปฏิทินเศรษฐกิจของสหรัฐเป็นอีกหนึ่งประเภทปฏิทินทางการเงินที่แสดงข้อมูลต่างๆ มากมาย ซึ่งมักจะมีการอัปเดตใหม่ อยู่เป็นประจำ เพื่อให้เทรดเดอร์สามารถติดตามข่าว การเปลี่ยนแปลง ตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจ และเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ที่จะส่งผลต่อการเทรดอยู่เสมอ ที่น่าสนใจก็คือข่าวการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง และตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจบางประเภทอาจมีความสำคัญ ในแง่ของผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจโดยรวม มากกว่าข้อมูลตัวอื่นๆ ตัวอย่างเช่น จี ดี พี Gross Domestic Product หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สะท้อนปริมาณสินค้าและบริการที่มีการผลิตขึ้นในประเทศใดประเทศหนึ่งภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้และตัวเลข Non-Farm Payrolls ของสหรัฐ ซึ่งเป็นตัวเลขที่บ่งบอกจำนวนแรงงานนอกภาคเกษตรกรรมนั่นเอง วิธีเทรดด้วยข่าวจากปฏิทินเศรษฐกิจของสหรัฐ ก่อนที่เราจะไปลงลึกถึงวิธีการเทรด โดยอาศัยปฏิทินเศรษฐกิจลองมาดูกันว่าการเทรด ด้วยวิธีนี้มีข้อดีอย่างไร เตรียมตัวล่วงหน้าอยู่เสมอ ใจความสำคัญ การเทรดแบบมืออาชีพจะต้องเตรียมการเทรด ให้พร้อมล่วงหน้าอยู่เป็นประจำ และพยายามอย่าเทรด ในจังหวะที่มีเหตุการณ์ไม่แน่นอนเกิดขึ้น แน่นอนว่าเทรดเดอร์จะต้องเตรียมตัวโดยการติดตามข้อมูลที่แตกต่างกันไปตามการเทรดของท่าน หากท่านเทรด Forex การเตรียมตัวก็จะขึ้นอยู่กับคู่เงินแต่ละคู่ที่ท่านเทรดนั่นเอง หากท่านได้ลองติดตามนักเทรดมืออาชีพหลายๆ รายก็จะเห็นว่าเทรดเดอร์เหล่านั้นมักจะไม่เทรดตามข่าว หรือประกาศที่อยู่บนปฏิทินเศรษฐกิจแต่จะใช้ปฏิทินดังกล่าว ในการติดตามวันและเวลาที่จะมีเหตุการณ์สำคัญทางเศรษฐกิจต่างๆ เกิดขึ้น เมื่อรู้วันและเวลาที่จะมีเหตุการณ์สำคัญทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นแล้ว เทรดเดอร์มืออาชีพจะวางแผนสำหรับการเทรดล่วงหน้า ด้วยการวิเคราะห์ว่าข้อมูลเศรษฐกิจเหล่านั้น จะส่งผลต่อคู่เงินที่พวกเขากำลังเทรดอย่างไร จากนั้นจึงค่อยปรับเปลี่ยนการตั้งออเดอร์ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจที่กำลังจะเกิดขึ้น คาดการณ์การเปลี่ยนแปลง ใจความสำคัญ เทรดเดอร์อาจคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงของตลาดล่วงหน้าได้จากข้อมูลในปฏิทินเศรษฐกิจของสหรัฐ อย่างที่เราได้กล่าวไปแล้วว่าปฏิทินเศรษฐกิจของสหรัฐ จะระบุวันและเวลาที่จะมีการประกาศข้อมูลสำคัญทางเศรษฐกิจเอาไว้ล่วงหน้าฉะนั้นเทรดเดอร์จะสามารถ เทรดเดอร์สามารถใช้วันและเวลาที่จะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการเทรดล่วงหน้าได้เช่น หากการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจมีการเปลี่ยนแปลงหรือเลื่อนวันและเวลาที่จะประกาศก็อาจเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเวลาที่จะเกิดความเคลื่อนไหวในตลาดอาจมีการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน นอกจากนี้เทรดเดอร์มืออาชีพมักจะคอยติดตามการคาดการณ์ล่วงหน้าจากนักวิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญด้วยเช่นกัน ซึ่งถ้าหากข้อมูลเศรษฐกิจที่ออกมานั้นแตกต่างจากที่คาดการณ์เอาไว้ก็อาจเป็นเรื่องยากที่เทรดเดอร์จะสามารถเตรียมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงในตลาดที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปได้ การเลือกตั้งและเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองอื่นๆ การเลือกตั้ง เหตุการณ์ทางการเมือง และการแถลงจากนักการเมือง และบุคคลสำคัญทางเศรษฐกิจ จะมีผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจและตลาดอย่างแน่นอน ในระหว่างการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่ สงครามการค้าและจังหวะที่เกิดความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ และการเมืองตลาดมักจะมีความผันผวนสูงมากกว่าปกติ และแนวโน้ม เทรนด์ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามข้อมูลเศรษฐกิจและการเมืองเหล่านั้น ปฏิทินเศรษฐกิจของสหรัฐนับว่าเป็นเครื่องมือประกอบการเทรดที่มีประโยชน์เป็นอย่างมาก ในช่วงเวลาที่อาจเกิดความไม่แน่นอนเกิดขึ้น เพราะเทรดเดอร์จะสามารถวางแผนล่วงหน้าได้ว่าควรเทรดอย่างไรในช่วงเวลาเหล่านั้น เพื่อหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่อาจส่งผลให้เทรดขาดทุนได้ในที่สุด อย่างไรก็ดีอาจมีเหตุการณ์ความวุ่นวายต่างๆเกิดขึ้นตามมาหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อตลาดเช่นกันพูดง่ายๆ ก็คือการประกาศครั้งสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นจะสร้างความไม่แน่นอนให้กับตลาด ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการลงทุนในแง่ลบหรืออาจสวิงให้ตลาดกลับมาสู่สภาวะที่ดีขึ้นได้เช่นกัน สิ่งสำคัญก็คือเทรดเดอร์จะต้องหมั่นติดตามข้อมูลข่าวสาร และเทรดอย่างระมัดระวังเป็นพิเศษ ในจังหวะที่จะมีการประกาศและเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจเกิดขึ้น เพื่อเตรียมตัวรับมือกับเหตุการณ์เหล่านั้น ซึ่งกำลังจะส่งผลกระทบต่อตลาดและการลงทุนของท่านในไม่ช้า